เอาละครับนี่คือคอมของ ผมนะครับผมซื้อจาก iHave ซี พี ยู นะครับผมมาซื้อที่ร้าน เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือ CPU เป็นเอ่อ Intel Core ห้า สิบสาม ห้าร้อย นะครับ สิบสี่ Core ยี่สิบ thread ต่อไปเป็นของเอ่อนี่ครับ Windows สิบ Pro นะครับผม แล้วก็ ไอ M.2 นะครับ M.2 หนึ่ง เทราไบต์ Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro นะครับผม แล้วก็เอ่อ Ram Ram จะเป็นของ Kingston Fury Fury นะครับ สามสิบสอง จิก นะครับสาม สามพันสองร้อยเมกะไบต์ นะครับ ต่อไปเป็นเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ด บี เจ็ดสิบ M Gaming X ดี ดี อาร์ โฟร์ นะครับ แล้วก็ชุดน้ำ ชุดน้ำจะเป็น Renimax สาม ARGB ชุดน้ำสามสองตอนนะครับผม แล้วก็จะเป็นเอ่อต่อไปจะเป็นการ์ดจอ การ์ดจอจะเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti RAM สิบสอง จิกนะครับ แล้วก็ เอ่อ power supply power supply จะเป็นของ เอ แปดศูนย์แปดห้าศูนย์ จี เอฟ แปดร้อยห้าสิบวัตต์แปดสิบ Plus Gold นะครับผมตัวนี้ แล้วก็จอจะเป็น Samsung Samsung ทู เค นะครับผม จี ห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์แล้วก็ Case จะเป็นของ Tsunami นะครับ สีขาวตัวนี้นะครับผม แล้วก็ซื้อซื้อพร้อมจอจะแถม Gaming Gear นะครับ Gaming Gear ของ iHave ซี พี ยู นะครับผม แล้วก็แถมไอ้นี่ด้วยไอ้ผ้า ผ้ารองเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็เสื้อ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เอาเสื้อมาให้ดู ก็ ทั้งราคาทั้งหมดนี่ก็อยู่ที่ แปดหมื่นสองร้อยแปดสิบ บาทครับผม